แหมถ้าเป็นกูนะกูไม่แข่งนะกูขับไปรับสาวๆแล้ว น่าทรงก็สวยผมชอบมาก BM ยศเยอรมัน นะเขาบอกว่าคนนี้เขาชอบเล่นรถยุโรปมากใช่ไหมนะทีมงานนี้นะก็จะมี4ประตูทั้ง2ประตูวัยรุ่นซีดานรถสวยผมชอบ BM ตั้งแต่ยุค E30 อะไรขึ้นมาเงี้ยผมชอบมีทุก gen นะเยอรมันออกแบบได้สวยลงตัวครับ เขาขายด้วยเหรอมีขายด้วยเหรอ
มีขายด้วย
ใครสนใจครับ BMW ครับรถเยอรมันครับใครสนใจติดต่อได้ นะบอกเลยว่า มีทั้งรถ standard และทั้งรถแรงม้าสูงๆครับทีมงานนี้ และคันนี้สีสวยออกมาวันแรกทำสีเลยลูกพี่นะคันนี้ออกมาวันแรกทำสีปั๊บเลย เดี๋ยวดูครับแบบออกแบบนิ่มๆแบบนี้อาจจะซ่อนพลังแรงม้าไว้ด้านในโอ้เบรกโคตรหล่อเลย เบรกสุดๆครับน่าจะเป็นสัก380นะอาจารย์อย่างนี้นะโอ้โหเต็มคาราเบลครับ มาขับโดยเอจูเนอร์ แล้วเปิดกระจกมองไม่เห็นนะเนี่ยเหี้ยฟิล์มดำปึ๊ดเปิดเลย เห็นป่ะเสียงนิ่มๆนุ่มลึกสไตล์เยอรมันนะ เยอรมันก็จะมีธงสามสีก็จะมีสีฟ้าสีแดงครับนะก็เป็นสเปคของเขาแต่ถ้าเป็นรุ่น M3 นี่ก็จะสวยตัวท็อปแล้วถ้าเป็นรุ่นดีเซลนี่ก็โอ้โห
ตอนนี้เทอร์โบกี่ตัว สองตัว
โอ้เบรกไฟมันเสียงนิ่มครับบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็น twin turbo ครับ มาเข้าไปครับสองดวงครับสองดวงสองดวงเต็ม สองดวงเอโอเค ใจมาพร้อมแล้วลุยครับ ดูเนี่ยไปแบบนิ่มๆนะเฮ้ยดีเซลนี่หว่าสนามบินมาโอ้โหไปแบบเริ่มๆควันตุยตุยควันตุยตุยตรงดี8.979แม่ถือว่าใช้ได้ครับบอดี้นี่เกือบ3ตันนะครับ2ตันกว่าๆอ่ะคันต่อไปเชิญครับ
รถเดิมๆรถเดิมๆ
นี่เลยกว่าหญิงเดียวในดวงใจรุ่นนี้ครับบอกเลยครับ PSP